น้องปุ๊กเรียบร้อยแล้วเปล่าอ่ะ
หนูกล้ามขึ้นแล้วค่ะเนี่ย
คือแบบฉันเนี่ยนะมาตอนสุดท้ายแล้วพวกคุณจะไม่ให้ฉันพูดหน่อยเหรอ เอฟ ซี เขารอดูอยู่เนี่ย
ต้นเดือนนะพี่ต๊อดอะไม่ทำอะไรหรอกเข้าใจปะ
หอมแกะดิ
อืมปุกกี้แกะไปแกตอใช้นี่
เอ้ยตอนนะต้นเดือนอย่าห้าวสิ้นเดือนก็เป็นแค่หมาหงอย
เอาอะ
เออไปไปเอามามา
เดี๋ยว
โอ้โห มีแต่หมูหวานไข่เจียว
เอาก็หารกล่องตามงบที่คุณจ่ายครับ
โอ้โหต้นเดือนต้องดีๆดิ มันต้องมีเป็ดย่างขาแกะอะไรงี้ดิ
เอากินเป็นเลย
ไม่เป็นอะ
แล้วพูดทำมะเขืออะไร
มะเขือผมก็ไม่กินนะ
อุ้ย ตัวเองจะเอาไปโชว์เจ้าอ้วนเจ้าผอมให้ปุกกี้ยกมาให้เมื่อยหมดแล้วเนี่ย
น้องปุ๊กเรียบร้อยแล้วเปล่าอ่ะ
หนูกล้ามขึ้นแล้วค่ะเนี่ย
อ้าวน้องปุ๊กไปเล่นกล้ามมาเหรอครับ
อืมยกน้ำเนี่ยค่ะ
อ้าวไปเล่นกล้าม โอ้ใครมันช่างกล้าใช้น้องปุ๊กขนาดนี้เนี่ย
ยังจะกล้าถามอีกนะคะ
อ๋อพี่พี่ต๊อดเหรอ
อืมใช่ค่ะ ก็พี่ต๊อดบอกว่าต้นเดือนจะเอาไปอวดเจ้าอ้วนเจ้าผอมไงคะ
อ๋อลืมเลยเพราะในหัวพี่ต๊อดนะมีแต่น้องปุ๊ก
แหมอย่ามาหวานค่ะ
เอ้ยเด็กน้อยเคยเห็นโค้กขนาดใหญ่ๆบ้อมๆอย่างนี้ไหม เคยเห็นไหม
เคยเห็น
จะมาให้พวกเรากินเหรอ
ต้นเดือนนะพี่ต๊อดอาจจะมาแจกพวกน้องๆนะจำไว้
จริงๆพี่ต๊อดไม่ต้องให้พวกมันหรอกค่ะเนี่ยพ่อค้าเหลี่ยมรายได้เยอะ
ไม่ต้องพูดค่ะ น้องปุ๊กเงียบปากไปเลยนะ
นี่น้องปุ๊กเองนะคะ
อ๋อพี่ต๊อดลืม
พี่ต๊อดครับผมไม่เคยกินน้ำอะไรเย็นๆเลยครับ
น้องปุ๊กไปเตรียมน้ำแข็งมา
อ้าว
เอ้ยผอมกินข้าวเสร็จแล้วเองไม่อยากกินน้ำอะไรเย็นๆกับเขามั่งหรอ
เอาก็รอกินอยู่น่ะมีจริงไหมเนี่ยเออ
เอ้ยมีดิเดี๋ยวรอน้องปุ๊กน้ำแข็งมาก่อน
อ๋อมีไหมเนี่ยโอ้
ใจเย็นดิโอ้ยเด็กคนนี้ช้าจริงเลย
โอ้ยแล้วไม่ไปเองเหรอคะ
น้องปุ๊กอย่าช้าอย่าช้าตักไวๆ
ค่ะ
ฟอฟ้าวฟอฟ้าว
ค่ะ
เออเห็นพี่ต๊อดอ่ะเปล่า อืมเห็นโอ้ย
มัวแต่เล่นไม่เทน้ำให้พวกมันกินเหรอคะ
น้องปุ๊กก็เทสิ
อ้าว
ต้นเดือนนะพี่ต๊อดอะไม่ทำอะไรหรอกเข้าใจปะ
หอมแกะดิ
อืมปุกกี้แกะไปแกตอใช้นี่ เกือบโดนหน้าเนี่ย
พี่ต๊อดเอาไปเขย่าแล้วเปิดค่ะ
เฮ้ย มันก็ฟู่ใส่หน้าพี่ต๊อดิใครทำกับแป้งมาแล้ว ไม่ทำไม่ทำ
รู้มากซะด้วยพี่ต๊อดเนี่ย
กี้รอด้วยนะกี้
เออ รู้แล้วค่ะเจ้านาย อ่ะ หลอด
อืม คุณน่ะต้องแก่แล้วใส่ต้นเดือนนะนะ ผมไม่ทำอะไรเหมือนตอนทั้งนั้นแหละ
อืม
เออ อย่าคนเดี๋ยวฟองหายตอดูทำดิ
น้องปุ๊กอย่าทำ ทำแบบเนี้ยเป็นเด็กไม่น่ารักเลย
อ่ะ ไม่คนก็ได้ เอาไป
พูดเพราะๆสิ
เอาไม่ถืออ่ะ
เอาก็ต้นเดือนผมไม่ทำอะไรอย่างที่ตอนพูดนั่นแหละ
อืม ดีอ้วนดี
ผมไม่เกี่ยวอะไรกับเหตุการณ์นี้ทั้งนั้นแหละ
มันไม่ใช้มือจริงๆด้วย
อืม ดีอ้วนดี
ไม่ต้องมาใช้หนูอีกแล้วนะคะ หนูไม่ยุ่งอะไรด้วยแล้ว
ดีอ้วนเติม
แหมสดชื่นเติมมันใหญ่
อืมดีตอนดี
ต้นเดือนพี่ต๊อกก็อย่างนี้แหละ
โอ้ยสิ้นเดือนจะต่อสั่งแค่นี้กะโหลกและกะลากำแก่มจริง
เอ้ยอ้วน ได้อย่างสั่งปะวะ เยอะๆ ถูกๆ
ๆนี่
เฮ้ย
คุณให้ผมแค่ยี่สิบแล้วเอาที่ไหนมาเยอะๆถูกๆฮะเอา
เฮ้ย แบบนี้ ผมก็อายน้องเบาหวิวสินะ
เอาก็คุณมีงบแค่เนี้ย
เฮ้ยสิ้นเดือนตอนก็มีงบประมาณนี้แหละ
เอาแล้วต้นเดือนห้าวทำไม
อ่าแล้วแล้วแล้วคุณกินของผมหรือเปล่าล่ะ
เออกินแต่ก็ประหยัดหน่อยสิ
เอ้ามันผิดเฉย
ไป
ไปไหน
สิ้นเดือนนะพี่ต๊อดจะซื้อของมาเลี้ยงฉันแบบเยอะๆแยะๆพี่ต๊อดทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะคะ
น้องเบาหวิวอยู่ตรงนี้เองเหรอจ๊ะ
อ้าวไหนปุ๊กกี้บอกว่าพี่ตอนจะซื้อของมาให้แบบเยอะๆแยะๆอ่ะ คือตอนนี้นะพวกหนูแบบหิวน้ำมากๆเลยอยากได้น้ำมากินแบบเป็นลังเหมือนที่ปุ๊กกี้พูดไว้อะ
ใช่ค่ะเหมือนต้นเดือนเลย
นี่
เฮ้ยทำไมเหลือขวดเล็กนิดเดียวล่ะคะ
ร้านเขาปิด นี่จ้ะน้องปุ๊ก พอดีร้านเขาปิด
อืมร้านมันปิดเว้ยเข้าใจได้
ถ้าไม่ปิดนะพี่ต๊อดสั่งมาสามลังแล้วเบิ่มๆเลย
ร้านมาปิดทำไม
เออเนาะเนาะร้าน
เดี๋ยว ทุกคน ร้านไม่ได้ปิดสิ้นเดือนตอนเงินหมดเร็วแล้วขวดเนี้ยนะผมก็ซื้อให้มัน
เอ้ยพูดอะไรเยอะๆอ้วน
เอาวายมีตังค์เป็นแค่ต้นเดือนนะหรอแล้วสิ้นเดือนเหลือขวดแค่เนี้ย
เนี่ยพี่ต๊อดทำให้หนูอายเพื่อน
ก็ก็ก็ตังหมดจริงอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยของผมเนี่ยผมซื้อเองนะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวปุกกี้กินขวดเล็กก็ได้
ว้า ของคุณตินกินอร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณโลเข้าใจผิดแน่เลยอ่าผมผมอ่ะไปซื้อจริงนะแต่เงินน่ะมันเป็นของต๊อด
อ้าว อ้าวนึกว่าของคุณติน
เดี๋ยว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 คุณอะเคลียร์กับฉันก่อน
อืมอืม
ไหนมันยังไงแยกน้ำฉันไปกินเนี่ย
ฮะมันยังไงเบาหวิว
เออปุกกี้ในกล่องข้าวแกมีแมงวันอะ
ไหนไหน
อุ้ยอยู่ไม่ได้เลย
เฮ้ยวิ่งไปได้ไงวะ
โอ้ยเบาหวิววิ่งสะพิ้วเลย
พวกคุณก็ไม่น่าพลาดเรื่องแมงวันเนาะร้านผมอะผ่าน คิว ซี มาแล้ว
เออว่ะจริง
เอ้ยร้านผมสะอาดน่ะ เอ้ยตอนนะต้นเดือนอย่าห้าวสิ้นเดือนก็เป็นแค่หมาหงอย
แล้วมาตบทำไมไหลเนี่ย
อ้าวสิ้นเดือนตบได้
โอ้ยเซ็งอ่ะอ้วน
เซ็งเซ็งเศรษฐกิจไม่ดีหุ้นตก
โอ้ยเซ็งเซ็งอ่ะ
เซ็งอะไรกี้
คุณแย่งลูกอมฉันไปหมดเลยทั้งกล่อง อ้วนรู้เปล่าหนูบ้านกี้มันแท้ปลั๊กไฟพังอ่ะ
รู้แล้วคุณโพสเต็มหน้าฟีดไปหมดเลย
ประทานโทษนะแต่อย่าหาว่าบูบี้เลยโทรศัพท์ของคุณอ่ะมันเป็นปุ่มกดกระโหลกกระโหลกกะลา โอ้ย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 ขอโทษขอโทษ
เจ้าโลเจ้าชายเจ้าลี่ทั้งเป็ดทุกคนน่ะมาบอกว่ามันเลยคุณโพสอ่ะ
เออเดี๋ยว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 กี้แปลให้นะคะอ้วนบอกว่าเจ้าโลนางเป็ดแล้วก็แพรรี่เจ้าชายอ่ะเป็นคนบอกค่ะ ก็เพราะว่าโทรศัพท์มันกะโหลกอะค่ะเลื่อนดูหน้าฟีดไม่ได้ เฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
แบบนี้ต้องกินอีกห้าเม็ด
เจ้านี่ตลกบริโภค
เปล่าร้องไห้บริโภค
เดี๋ยวคุณแม่ค่ะก็ต้องมาบ่นปุกกี้อีกว่ากินขนมเลอะเทอะไม่เก็บอะแล้วมดก็มากัดปลั๊กไฟขาด
หืมหนูหนู
แล้วทันใดนั้นพี่ต๊อดก็มาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ ต้นเดือนก็แบบนี้แหละ รับไปเลยต้นเดือน
โอ้ยก็รู้แล้วค่ะว่าต้นเดือนจะซื้ออะไรมาให้หนูคะ
แกะเด้อแกะเด้อแกะเบิงแกะเบิง
ทอมทอมแทมทอมแทมทอมทอมแทม
โอ้โหปลั๊กไฟครับท่านผู้ชมนี่นี่
คุณถือผิดอ่ะคุณติน
อ้าวสงสัยผมลืมแกะบ๊อบบิน
บ๊อบเบิ้ล
นี่ปลั๊กไฟ ก็จะมีทั้งหมดอ่า
ทั้งหมดสี่หลุมค่ะที่สามารถใช้ได้
เฮ้ยแล้วทำไมทุกคนแย่งน้องปุ๊กพูดหมดเลยวะ เห็นเห็นไหมเนี่ยน้องปุ๊กนั่งเหงือกแห้งแล้ว
โอ๊ยหนูเหงือกไม่แห้งค่ะ
คือแบบฉันเนี่ยนะมาตอนสุดท้ายแล้วพวกคุณจะไม่ให้ฉันพูดหน่อยเหรอ เอฟ ซี เขารอดูอยู่เนี่ย
เอาแล้วน้องเบาหวิวมาแย่งอะไรของเขาล่ะ
โอ้ไม่เห็นหนุกเลยกี่ขึ้นไปไปไป
ต้องขอบคุณพี่ต่อด้วยนะคะหนูจะได้ไม่โดนคุณแม่ด่าอีกแล้ว
ต้นเดือนพี่ต๊อดก็แบบนี้แหละ
พี่ตอนพี่ตอนงานด่วนงานด่วน
โอ้ยมีอะไรอีกล่ะพี่ต๊อดยังอึ้งไม่สุดเลย
เอาสายไฟหนูขาดอีกแล้ว
มันมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไหนพูดมาสิ
เหตุการณ์เป็นอย่างนี้นะคือหนูอะกินขนมใช่ไหมแล้วมดมันมากัดสายไฟหนูก็เลยจะเอาสายไฟอะไปตากแดดหมามันนอนอาบแดดอยู่มันก็เลยมาคาบสายไฟที่หนูมาตากแดดไว้อยู่อะค่ะ
โอ้ยทำไมหนูโง่แบบนี้
อ้าว
คือหมามันนอนอาบแดดอยู่เห็นปลั๊กไฟมันก็เลยคาบกลับบ้านไป
อืมไม่ใช่ค่ะ
แล้วมันเอาไปทำอะไร
มันเอาไปกัดเล่นไงคะ
พอกัดเล่นเสร็จมันก็เอาไปใช้ต่อไง
โอ้ยมันจะใช้ได้ยังไงล่ะคะมันขาดไปแล้ว
จะเอาไปทำอะไร
เอาจะรู้มันไหมล่ะคะ พี่ต่อยังไงก็ต้องช่วยหนูนะคะ
โอ้ยพี่ต๊อดเหลือแค่ห้าสิบบาทสิ้นเดือนเนี่ยนัดนัดเพื่อนแป่งไว้ไปกินแตงโมปั่นน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวค่อยกินก็ได้ค่ะแตงโมปั่นน่ะ
เพื่อนว่านะ
ผมรู้อยู่แล้วว่าตอนอ่ะมันไม่มีเงินเอานี่ ผมขายห้าสิบบาท
โอ้ยมันไม่ถึงหรอกห้าสิบบาทอ่ะ
เงินนะเงินนะน่ะนั่งนั่งหน้าบูดแล้วน่ะน่ะน่ะ
ใครใครงอน
นู่นหันไปดูสินั่งหน้าบูดแล้วน่ะอ่ะเอาไหม
เอาอ่ะ
เออไปไปเอามามา
เดี๋ยว แหม
เออดูสิหน้าบูดแล้ว
โอ้ยอ้วนทอนมาด้วยดิร้านป้าเนี่ยขายยี่สิบบาทเองนะ
อ้าวอะไรค่าบริการ
ฮะโหสามสิบเลย
คุณไม่รู้จัก service charge เหรอฮะค่าบริการหอม
น้องปุ๊กเอาไปใช้ก่อน
มันจะใช้ได้เหรอคะแบบเนี้ย
โอ้ใครๆเขาก็ใช้กัน
เกะ ขอยืมปลั๊กไฟอันใหม่หน่อยดิที่เองซื้อมา
ขาดไปแล้ว
ฮะขาดได้ไงอ่ะ
หมามันกัด
แล้วไปทำยังไงให้มันกัดแล้วทำไมแกไม่ไปกัดกับมัน
ฉันไม่ใช่หมาจะไปกัดกับมันทำไม
ว่าแต่ตอนนี้แบบมันอยู่ไหนแชร์ location มาดิเดี๋ยวฉันไปกัดกับมันเอง
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอพระจันทร์เต็มดวงก่อน
อ๋อแกจะกลายร่างเป็น werewolf แล้วไปสู้กับหมา
เปล่าฉันจะไปลอยกระทง
อืม
อ๋อลอยกระทงเพลงนี้เพลงนี้วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำในคลองเต็มตลิ่ง
ยังยังไม่สำนึกไม่มีปลั๊กไฟให้หนูเนี่ย
ก็นี่ไงใช้ได้เหมือนกันเสียบใช่ไหมอันเดียวนี่ได้สามอันเลยหนึ่งสองสามเหมือนกันอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอคืนที่ดาวเต็มฟ้าก่อน
ทำไมจะไปลอยกระทงเหรอ
คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ
โอ้ยเสียงอย่างกับรถสิบล้อตกท่อ
แกแรงกับฉันมากนะขอให้คุณแม่ค่ะลงโทษแกอย่างหนัก
จะโดนได้ยังไงฉันมีปลั๊กนะ
เดี๋ยวเจอกับพี่ต๊อด อี พี ต่อไปจะกลับมารวยและเฉิดฉายใหม่
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ